สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับเรามาเปิดกาชาครับ มาเปิดกาชากัน ซึ่งถามว่ากาชาก่อนเนี่ยผมได้โรเจอร์กลุ่มกับหมวกฟาง ใหม่หรือยัง ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้นะ ผมเปิดหลังไมค์ผมก็ยังไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาเปิดหาโรเจอร์ หรือหากลุ่มหมวกฟางใหม่นะครับ แต่ผมจะเปิดกาชาของ Treasure Map นะครับ อาจจะแปลกใจเนาะทำไมพี่ถึงไม่เปิดต่อล่ะ <laughs> เอาตรงๆนะครับ ผมรู้สึกก็ไม่อยากเปิดแล้วอะไอ้เจ้าโรเจอร์คู่หรือไม่ก็กลุ่มหมวกฟางใหม่เนี่ย รู้สึกไม่อยากเปิดแล้ว คือมันเก่งก็จริงแหละ แต่ผมคิดว่า พอกับมันแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว วันนี้ครับเราจะมาตามหามิสเตอร์ทูบอลเคนกับมิสเตอร์ซีโร่คอกไดกันนะครับ สองมิสเตอร์นะมิสเตอร์ทูกับมิสเตอร์ซีโร่นะครับ ซึ่งกาชาของ Treasure Map นะครับ ก็จะมีโคอาล่าของวันฮาโลวีน ซึ่งเป็น 6 ดาวใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเปิดกาชาตู้ 2 นะครับ เพราะตู้ 2 มันจะมี โรบินคู่เจมเบด้วยเนาะผมก็ยังไม่มีนะครับ ตัวแรกครับ มิสเตอร์ทูบอนเคนครับ บอนเคนจังนะครับ หรือบอนจังนะครับ มันคือตัวละครที่ เป็น key หลักสำคัญในการผ่านด่านอีเวนต์ของ Treasure Map ที่จะมาในวันที่ 20 นี่นะครับ และก็ skill มันค่อนข้างจะแปลกนะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนสายของตัวเองได้เนาะ ก็ถือเป็นตัวละครที่มีลูกเล่นค่อนข้างจะแปลกมากๆนะครับ บอนจังครับ แล้วก็เอาไปลงในโหมดของ PVP สีเหลือง ได้ด้วยนะครับ ส่วน มิสเตอร์ซีโร่ก็ได้ครับ นี่คือตัวละคร super class นะครับ super class สายกระดาษจดตัวที่ 3 ของเกมนะครับ ตัว 1 กับ 2 ก็คือไอ้เจ้ามิงโก้กับคาตาคุริเนาะตัว 3 ก็คือมิสเตอร์ซีโร่คอกดาครับ ซึ่งพีเคเนี่ย ค่อนข้างจะเก่งมากๆครับค่อนข้างจะโคตรเก่งเลยครับ คือ skill เมตตาของเขาเนี่ยสามารถ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ ซึ่งแรงสูงสุดถึง 40 เท่านะครับ ค่อนข้างจะโคตรแรงครับ 40 เท่าเลย skill support ก็สามารถ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ด้วย แล้วก็มีการลูกเล่นเกี่ยวกับพวกเลือดครับ เลือดน้อยเลือดมากครับ แนะนำว่าลองไปอ่าน skill กันดูในกลุ่มเนาะผมแปล skill ไว้นะครับ มันคือตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับ ในกาชานี้ถามว่าใครเก่งสุดก็คือพีเคคอกระดาษนะครับ เก่งมากๆครับ เฮียก๊อตแน่นอนนะไอ้เจ้าเนี่ย <laughs> มันเก่งจริงนะ มาเปิดกาชาครับ ขอพูดเยอะๆหน่อยนะ เพราะคลิปอาจจะสั้นนะครับ <laughs> เพราะผมว่าจะเปิดสักทีหนึ่ง2ทีก็พอนะครับ เปิดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวสิ้นเดือนเดือนหน้ากาชา7ปีก็จะมานะครับ ซึ่ง7ปีมาอะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ขอคาดหวังว่า7ปีโกโบเนี่ย ขอให้มันมีอะไรที่มันดูอลังการแล้วก็แจกเพชรหน่อยก็ดีนะ <laughs> แจกสัก30เพชร50เพชรก็ดีนะ ซึ่งปกติทางลุงบันไดเนี่ยเขาจะแจกแค่ประมาณแค่5เพชร10เพชรแค่นั้นแหละ ครั้งนี้ขอสัก30เพชรเนาะ มาเปิดกาชาครับ กาชาตู้2นะครับ มิสเตอร์ทูบอนเคนจังมิสเตอร์ซีโร่ครอกก็ได้ ช่วงมาซึ่งกาชานี่ rate ออกใบแดงอยู่ที่ 7.5% นะครับ หรือก็คือ 1.5 เท่านะ 1.5 เท่ามิสเตอร์ทูมิสเตอร์ซีโร่ มา เงียบจังเว้ย <laughs> ผมละโคตรเกลียดความเงียบนี่เลยอ่ะ ไม่มีรถไฟ <laughs> ไม่มีพยูนดาวไม่ตกแมวทะเลไม่มา เงียบมากแต่ความเงียบนั้นอาจจะมาด้วยมิสเตอร์ทูและก็มิสเตอร์ซีโร่ ก็ได้ต้องมา มา แดงมาแดงมา 7.5% มาแดงแดงมาไปดึงแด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 งโคตรเกลียดเลย จินเบเอาคู่หูมาด้วยโรบินจังนะจินเบคู่โรบินนะ รู้สึก เป็นการเปิดเลิกที่ไม่ดีเลยฮะ ไม่มีแดงเลยฮะ งั้นขอตัวละครของ Treasure Map เจ้าซีซ่าคราวแล้วก็อีวานครอปร่างใหม่มา ตัวใหม่มาเถอะนะ ตัวใหม่นะลุงมาไดนะ ต้นปีมันเนี่ย <laughs> ขอให้มีอะไรดีๆบ้างนะ มา มีแล้วหลายคนหามันนะครับแต่ผมมีแล้วนะ ใบที่8แล้วเว้ยไวเหลือเกินไวเหลือเกินขออะไรที่มันแบบใหม่ๆบ้างนะ โอ้หมอเน่10โบอาแดง11ครับตัวใหม่นะนะนะตัวใหม่มา โอ้บอลนี่เปิดต่อดีไหมเนี่ย เงียบกริบครับ เปิดต่อดีไหมเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีนะขออันนี้ขอบ่นก่อนขอเว้นวรรคบ่นก่อนนะคือตั้งแต่ต้นปีนะคือแบบ ไม่ออกเลยอะตัวละครใหม่ๆอะนะ6ดาวใหม่ๆนะไอ้พวกที่หน้าตู้อะออกมามั่งอะนะ ตั้งแต่ได้ไอ้เจ้าคาตาคุริแล้วก็มิงโก้ไปเมื่อปีก่อนนะ ตัวใหม่ก็ยังไม่มาเลย <laughs> นะลุงบันนะหน้าลุงบันนะ ตัวใหม่สักตัวนะมิสเตอร์ทูบอลเคมิสเตอร์ซีโร่นะ คือไหนๆผมก็ พลาดโรเจอร์กลุ่มบวกฟางโรเจอร์คู่บวกฟางกลุ่มไปแล้ว เพราะฉะนั้นครับขอตัวละคร6ดาวซึ่งตัวละคร6ดาวของ Treasure Map ด้วยเถอะนะ ไหนๆก็พลาดไอ้เจ้าพวก limited มาแล้วคือผมจะไม่เปิดอีกนะครับ limited เนี่ยพอเลย เปิดไป13 14 ครั้งแล้วพอแล้วจบแล้ว ผมขอจะหาตัวละคร ที่เป็น6ดาวธรรมดาหรือ Treasure Map มากดีกว่า limited พอ <laughs> limited ออกยากเหลือเกิน มา ครั้งสุดท้ายแค่นี้พอครับ ครั้งสุดท้าย ขอ6ดาวหน่อยนะ ลุงบันไดนะพระเจ้าบันไดนะครับก๊อตบันไดนะครับ มา6ดาวพิเศษขอพูดก่อนว่า อีวานครอฟโคโคได อาโคอาล่าของวันฮาโลวีนแล้วก็ซันจิบลูสูต4ตัวนี้คือตัวละครของ Treasure Map ที่จะออกเฉพาะกาชาของ Treasure Map เท่านั้นนะครับ กาชาอื่นๆหรือตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับ ต้องเปิดจากกาชาของ Treasure Map เท่านั้นนะครับ บอลจัง มิสเตอร์ซิโร่โอ้โห ไม่คิดจะมีมงมีแมวมีพยงพยูนมีอะไรมั่งเหรอวะ ฮะ ทะเลเงียบสงบเหลือเกิน คือต้องการอะไรเนี่ยลุงฮะ ต้องการให้ผมมีแต่ตัวเก่าๆเล่นหรือไงฮะ เห็นช่องอื่นเขารีวิวก็อยากรีวิวมั่งนะตัวละครใหม่ๆนะ ดูมีไหม นั่นไง แม่งเหมือนเดิมเลย
俺の仲間になれ。
เห็นช่องฝรั่งเขารีวิวโรเจอร์รีวิวนู่นรีวิวนี่เอาไปลงดงลงด่าน ดูช่อง Mr.K ดิ ไม่มีเลยอะ ตัวใหม่อะ
仲間になれ。
ผมใส่ต้องเลิกเปิดกาชาแล้วมั้ง
仲間になれ。
จริงๆแหละ สงสัยผมต้องงดเปิดกาชาไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วมั้ง แล้วก็ไปลุ้นหาของฟรีก็พอละ
仲間になれ。
ไม่ไหวนะไม่ไหวจริงๆเลยครับ
仲間になれ。
ดูสิ5ดาวใหม่ยังไม่ออกเลยอะ
仲間になれ。
5ดาวใหม่สักตัวยังไม่มาเลยอะ ไอ้ตัวใหม่โอเค แต่ก็ไม่ใช่6ดาวนะ ที่วันครอปใหม่6ดาวนะ สักตัวก็ไม่มีอะดูดิไม่มีสักตัวเลย โอเคซีซั่นใหม่ สรุป ก็ โอเคผมก็ได้อีวานครบแล้วก็ซีซ่าใหม่มาครบ2ตัวนะครับ โอเคก็เว้ยมันก็พอได้อยู่เนาะถ้าหากเราคิดถึงว่าจะเอาไปลงอีเวนต์ของ Treasure Map เนี่ยมันก็ได้อยู่นะมันได้อยู่มากๆนะครับ แต่6ดาวใหม่ไม่มีเนี่ย <laughs> คือแบบออกใบแดงสักใบหนึ่งแล้วออกซ้ำเนี่ยผมยังจะชื่นใจกว่านะครับนี่คือใบแดงไม่ออก โอเคพอ หมดไป500เพชรแล้วมั้งเดือนเนี้ย500เพชรแล้วมั้ง กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ลิงก์ลงเก็บไว้ใต้คลิปนะสวัสดีครับ